ครับผม ครับ ขอให้มีคน ไหลมาเทมาเหมือนกันนะครับผม อะไรด้วย เออเป็นใจยากเป็นใจยากเป็นใจยาก ดี เลย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
เฮ้ยตัวน้อยตัวน้อย อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลงใหม่นะครับผมวันไลฟ์นี้นะครับผมไม่ครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ในไลฟ์นี้นะครับผม
มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ดูอะไร
น่ารัก
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ
กลางกลางคืนไม่นอนนะครับผมกลางคืนน้องจะไม่นอน
เดี๋ยว ผมจะฝากเบอร์โทร ไลฟ์นี้นะครับผมถ้าเกิดไลฟ์เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับผมไว้ด้านล่าง
ตื่นตื่นตื่นฮ่าฮ่าสวัสดีครับพี่อมพรโอ้โอ้โอ้ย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 
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วถึงเวลาไปวิ่งเล่นได้แล้วไปเร็ว ไปเรียกอะไรเนี่ย อากาศเย็นหรือเปล่าอ๋ออากาศกำลังพอดีครับผมไม่ ไม่ร้อนเกินไปครับผมอากาศกำลังพอดี
โอ้ตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วได้ยินเสียงผมนี่ตื่นเลย
ครับ
ว่าจะไปหาพี่ยอดก็ฝนยังไม่หยุดตกเลยนะครับผม
ซาซ่าครับผมครับนอนหลับ
ผมว่าจะไปหาพี่ยอดฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนี่ตื่นแล้วเรียบร้อย
ลาแล้วเวลา ต้องควรแล้ว
เออเออโอ้โอ
เรื่องว้า
้ โอ้เออยืดยืดมียืดขี้เกียจ <laughs> โอ้ยมีบิดขี้เกียจอีกโอ้ยตาย
ทำไม
อย่าก่อนอย่าเป้งเหรอ ตื่นมามีบิดขี้เกียจอีกเอ้ย
เอาแล้วทำไมมา
สวัสดีตอนเช้าส่วนน้องน่ารักตื่นสายด้วย แบตหมดครับแบตหมดนะครับ เออมาอ้อนพ่อควานอีกมีคนกวน
อะไรเนี่ยจะเล่นอะไรเนี่ยจะเล่นอะไร
อย่าเสียงดังน้องจะตื่น
มานอนโอ้มานอนกับคน
เอออยากอยากนอนตักอยากนอนตัก
อย่านอนเลยครับหนักมากเลย ลบลบลบ ละละแล้วละแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยดู ตื่น
นี่แหละมานอนมานอนกับคน
โอ้ยหมดแรงหมดแรงหมดแรงอยากนอนตักค่ะหนูอยากนอนตัก
เฉยเลยตอนนี้
เด็ก นี่ได้นอนตักรั้วเข้าไปก่อนนะครับตอนนี้ให้นอนตักรั้วไปก่อน น่ารักจ้าขี้ดื้อมากเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่เอาไม่กินอย่าดื้อ อย่าดื้อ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 โอ้ยดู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  ขวานมานี่ มา โอ้ยเรียกไม่มาเลยขวานนี่ไม่สนใจเลยจะเล่นน้ำใช่ครับอยากเล่นน้ำนะครับผมเอ๊ะนาจาเตะขักไปขวาน เอ๊ะ โอ้ยเอาไม่ออกเลยนะครับกินดิน พ่ออย่าห้ามหนูจะอาบน้ำน่ารัก เด็กดื้อคือเด็กฉลาดใช่ครับผม เด็กฉลาดมากนี่ครับแม่สมหญิงเรากินแล้วก็กินแล้วก็นอนนะครับนี่ อ่ากินแล้วก็กินแล้วก็นอนหนูจะพ่นน้ำ <laughs> ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เออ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 งุดหงิดงุดหงิด สวัสดีครับ สามพัน ท่านนะครับ อ่าสวัสดีผู้ชม สามพัน ท่านนะครับ อ่า สามพัน แล้วหนูหนูขวัญอ่าคนเข้ามาดูหนู สามพัน คนแล้ว อ่า คนเข้ามาดู สามพัน แล้วโอ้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  แข็งแรงมากขี้เล่น ขี้เล่นสุดๆนะฮะขี้เล่นสุดๆดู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  ดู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  โอ้ยดูดูดู นอกจากนมแม่แล้วน้องกินอะไรได้บ้างครับตอนนี้ก็อ่ากินแต่นมก่อนนะครับอ่าเรายังไม่กล้าให้กินอะไรเพราะว่าเกรงน้องว่าจะ อ่าจะน่ารักมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับดูดูดูสนแล้วทูโทนนะครับช้างด่างนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่นกซ่าครับขั้นแขวดีนะครับดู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 นั่นนั่นแน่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 เอ้ยเอ้ยเออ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 นี่เน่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 เอ้ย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 เออเออเออนอนลงไปโอ้ก็นอนลงไปเลยสิคะน้องขวัญบอกนะอันริวครับท่านอ่าท่านมหา สุรศักดิ์นะครับนมัสการนะครับผมอยากได้มากอดมาครับผมทำไมน้ำโซ่แม่ ไม่สั้นนะครับอันนี้ไม่สั้นนะครับผมถ้ายาวกว่านี้ก็คือคอกคอกเราไม่เหลือเลยนะครับเออเออ ขนาดขนาดแค่นี้ครับคอกคอกเราก็ อินอยู่ยังไหม เนี่ยคอกเราก็เนี่ยสภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ อ่านี่นี่ก็ถึงถึงคอกนี่ก็ไม่ถือว่าสั้นนะครับคุณแม่นะครับผมไม่ได้สั้นเลยนะครับนี่ <laughs> ถ้าสั้นนี่คุณแม่ไม่ถึงคอกนะครับอ่ารอน้องเกือบสองปีน่ารักเป็นขวัญทุกคนขอบคุณครับน่ารักมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับดูดูดูสนแล้วทูโทนนะครับช้างด่างนะครับผมสวัสดีครับก็นอนลงไปเลยสิคะนี่เน่ นี่เน่อาบน้ำให้หนูเหรอนี่เน่หนูชอบแบบนี้ค่ะหนูชอบแบบเป็นช้างทูโทนนะครับ ชอบกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับปานขวัญบอก อ่าหนูชอบกลมกลืนกับธรรมชาติค่ะนี่เอ้ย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 อะเอ้ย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 อะอะไรนี่อะไรนี่โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยวเด้อ ช้างด่างไปอีกไปหนึ่งซี่นะหนูชอบแบบนี้ค่ะชอบอ่า <laughs> ดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเล่นฝนอีกละ ชอบนะครับชอบมากเลย จ่าเตะ เอ้ยชอบมากเลยนู่นนู่นนู่นไปอีกแล้ว มอบแซงกันเนาะ <laughs> อาจารย์อะไรมอบแซงเลย <laughs> เออ เออทางตอนปุ๊บสวัสดีค่ะเลยเนาะ